มาดูความเคลื่อนไหวกีฬาที่เกิดขึ้นในบ้านเรากันบ้างค่ะ ฟุตบอลประเพณี วปอลีกคัพเพื่อสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมประเดิมเรือนแข่งกันวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคมนี้ค่ะ วันนี้สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์หรือ วปอ ร่วมกับนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่น หกสิบเจ็ด จัดแถลงข่าวเตรียมจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลประเพณี วปอ ลีกคัพเพื่อสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยได้รับเกียรติจากพลโททักษิณสิริสิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ กองบัญชาการกองทัพไทย พลตรีเสด็จอาคจักรประธานนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่น หกสิบเจ็ด พลเรือตรีศักรภพประจักษ์สุพนิติ ประธานคณะกรรมการกีฬาฟุตบอล วปอ รุ่น หกสิบเจ็ด พร้อมด้วยผู้แทนทีมฟุตบอลศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันมาร่วมแถลงความพร้อมกันคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งรายการนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรรุ่นต่างๆ ส่งผลดีต่อการปฏิบัติงานเพื่อประเทศชาติในอนาคตใช้กีฬาส่งเสริมสุขภาพของนักศึกษา และนำมาเป็นสื่อกลางสนับสนุนการพัฒนาเยาวชนในประเทศ ผ่านโครงการ ซี เอส อาร์ ของนักศึกษาหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่น หกสิบเจ็ด ด้วยค่ะ
ก็ ครับก็สวัสดีท่านท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในส่วนของการแข่งขันบบลีกครับเพื่อสังคมประจำปี หกแปด ในปีนี้ก็ในส่วนของ คณะกรรมการ นักกีฬาของ บบรุ่น หกสิบเจ็ด ก็จะพยายามจัดให้ดีที่สุดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็การจัดแข่งขันเนี้ยก็ จะมีการเล่นให้ ปลอดภัยนะครับให้สมกับที่เราเป็นผู้อาวุโสเป็นตัวอย่างของเด็กๆนะครับเพื่อให้สังคมได้เห็นว่าพวกเรา ทำเพื่อการกีฬาอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่เอาแต่เอาชนะกันอย่างเดียวนะครับก็ขอให้การแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันที่สนุกสนานแล้วก็ พร้อมสำหรับพวกพี่ๆทุกคนที่จะกลับมาเจอน้องๆครับขอบคุณครับ
มี ห้า ทีมเข้าร่วมนะครับ เอ็น ดี ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ เอ็น ดี ซี หกสิบเจ็ด ครับ ดวลกันภายใต้กติกาสากลของฟีฟ่าเลยนะฮะ แล้วก็จะมีการแบ่งเป็นครึ่ง คือปกติเนี่ยฟุตบอลครึ่งละ สี่สิบห้า อันนี้ย่อยลงมาเป็นครึ่งละ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้า นาที แล้วก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ไม่จำกัดครับ ในรอบแรกจะดวลกันแบบพบกันหมดนะฮะ ทั้งเหย้าเยือนเพื่อเก็บคะแนนสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็หาทีมอันดับ หนึ่ง และ สอง ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ ส่วนอันดับ สาม สี่ เนี่ยก็จะไปชิงที่ สาม นะครับ และใช้สนามแข่งทั้งหมด สาม แห่งนะฮะ เพื่อหมุนเวียนกันไป มีทั้งที่ Thunderdome Stadium บี จี Stadium แล้วก็อีกสนามคือ Alpine Football Camp Training ครับ ในรายการนี้นอกจากรางวัลชนะเลิศแล้วยังมีรางวัลพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดาวซัลโวสูงสุด นักเตะยอดเยี่ยม Fair Play แล้วก็ Man of the Match ครับ การแข่งขันอย่างที่คุณกุ้งบอกเริ่ม เก้า มีนาคมนี้ไปจนถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนเลยครับ พิธีเปิดคือวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคมนี้ตอนบ่ายสามนะฮะที่ บี จี Stadium แล้วก็หลังจากนั้น จะเป็นคู่เปิดสนามระหว่าง เอ็น ดี ซี หกเจ็ด กับ เอ็น ดี ซี สาม นะครับ